เอ็งจำไว้เลยนะผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาชอบคนดีคบคนเลวแต่งกับคนรวย
จีบหญิงคนนี้ให้ผมดูหน่อยดิ
ไม่ยากเดี๋ยวมึงดูกู นี่ไงเดี๋ยวนี้มีผัวยังแดกข้าวปะมีรถปะเนี่ยขอเบอร์ได้ปะ
มึงเอาไปเลยปะ
เอาละครับวันนี้นะเดี๋ยวเอ่อเราจะมีผู้หญิงนะครับ ซึ่งแบบว่า น่ารักมากนะครับ เป็นเขาบอกว่าเขาจะมาดูหนังรักเว้ยเฮ้ยของเราแต่เราคัดมาแล้วนะครับทั้งประเทศเราได้มาสามคนนะครับ แบบแบบโคตรน่ารักเลย น่ารักเว้ยเฮ้ยอ่ะ
เป็นผู้หญิงจากทางบ้านนะฮะที่เขียนจดหมายเข้ามาครับ
สาวสาวบางคนก็ชอบคนหล่อ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า
บางคนก็ชอบคนเก่งๆบางคนก็ชอบคนแข็งแรงกล้ามโต
เขาขอแสดงความรัก กับ
พี่เปิ้ลครับ
กับสตาร์บัคครับ <laughs> กับมึงกันแหละ
บางคนก็ชอบสเปคฝรั่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสตาร์บัคจะ
บางคนก็แนวเกาหลีญี่ปุ่น
จะได้รับความรักจาก
แต่หน้าตาอย่างเราพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหม
ผู้หญิงสไตล์แบบว่ารักเว้ยเฮ้ยของเรายังไงฮะนี่ผู้หญิงยืนอยู่นี่แล้วครับ
ถามว่าต้องทำยังไง
ชื่ออะไรครับ
ให้เธอสนใจ
ชื่อแอมนะฮะ
ชื่อทรายค่ะ
ทรายครับ
จะเริ่ม
ชื่อมุกนะครับเอาละครับต่อไปนี้เนี่ยผู้หญิงทั้งสามคนนี้นะครับก็จะแสดงความรักนะฮะ
ไปว่า
แบบรักเว้ยเฮ้ยนะครับต่อสตาร์บัค
ไม่ต้อง
พี่ให้ผมทำอะไรครับ
โดยการอะไรครับ
ใครชอบใคร
กัดกัดกัด
โอ้โห ซาดิสเว้ยขอกัดขอกัด นี่ฮะ นี่ นะฮะต่อไปนี้ผู้หญิงทั้งสามคนนี้นะฮะจะแสดงความรัก
โอ้ยกระดูกผมหักแน่เลยอะ
โอ้ยแล้วคนนี้ฮะน้องน้อง น้องมุกนะฮะสวยมากเลยนะฮะ
สาวสาวบางคนชอบหนุ่มเจ้าชู้
ใกล้จักรแลนะฮะกัดเลยให้เห็นด้วยฮะ
บางคนก็ชอบผู้ชายอบอุ่น
อ่าพร้อม
บางก็ชอบเด็กวัยรุ่นชอบควงเพื่อนสาว
อากัดไว้ก่อน สวยสวย
บางคนก็นึกถึงหนุ่มแนวออฟฟิศบางคนก็คิดอยากควงหนุ่มเศรษฐี
โอ้ยโอ้ยโคตรเจ็บเลยอะ
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ฐานะเราพอจะมีสิทธิ์บ้างไหม
กัดไว้นะกัดไว้ ไหนเนื้อต้องขึ้นเนื้อต้องขึ้น
ถามว่าต้องทำยังไง
กัดไว้เนื้อต้องขึ้น
ให้เธอสนใจ
เนื้อเนื้อขึ้นยังไหนดูดิ
อ่า
พลิกออกมา
จะจีบยังไงจะเริ่มยังไง
มุกขึ้นยังเอาขึ้นก่อนมาขึ้นก่อนมาเอากัดไว้น้ำลายไหลช่างมันน้ำลายไหลช่างมันกัดไว้กัดไว้กัดไว้นะ
กัดไว้กัดไว้นี่เป็นไงฮะบัส
ไปว่า
รักเว้ยเฮ้ยไหนพูดดังๆรักเว้ยเฮ้ย
รักไม่เฮ้ย
กัดไว้กัดไว้ยืดอีกชัดๆยืดยืดโอ้โห
โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โคตรเจ็บเลย โอ้โห เป็นรอยเลยอ่ะ เป็นรอยเลยอ่ะดูดิ
โอ้โห
รักเปล่าไม่รู้แต่มองแล้วเว้ย
เออ
ขยับเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพี่หมาจะแนะนำขั้นตอนการจีบสาวมีมากมายหลายวิธีทำคารมเป็นต่อรูปเราเป็นรองก็ใช้ได้เอาเงินเอาทองมากองให้น้องก็ยังได้ถ้าคิดจะจีบสาว
เด้เด้เด้ เออ ไว้โอ้โห มุกหมาบ้านี่ โอ้ยมุกน้ำลายยืดเลยฮะ มุกน้ำลายยืดเลย
เป็นการแสดงความรักที่รุนแรงมากครับ
มันต้องใจกล้ากล้าไม่ว่าจะนางสาวไทยหรือแอร์โฮสเตสที่อยู่บนฟ้าผู้หญิงยิงเรือถ้าถูกใจใครแล้วไม่ต้องกลัวจงเดินไปหาถึงใจพี่หมาแต่พี่ไม่
เป็นการแสดงความรักแบบ รักเว้ยเฮ้ย
รักใครชอบใคร ก็บอกกับเขาไปว่ารักเว้ย ไม่ต้องไปเขินอาย